ทำเส้นขอบรอบตัวคน ตัดคลิปง่ายๆด้วย InShot ทำเส้นขอบรอบตัวคน ตัดคลิปง่ายๆด้วย InShot คลิปนี้ครูไนซ์ก็จะสอนวิธีการทำเส้นขอบรอบตัวคนนะคะ เตรียมคลิปวิดีโอ เตรียม App InShot แล้วไปลงมือทำด้วยกันค่ะ
เลือกวิดีโอเสร็จแล้วก็จะมาอยู่หน้านี้ค่ะ
ทีนี้นะคะไนซ์จะกดปิดเสียงคลิปก่อนค่ะ ถ้าใครต้องการเปิดเสียงคลิปไว้ก็ไม่ต้องกดปิดนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาเริ่มทำเส้นขอบรอบตัวคนกันเลยค่ะ โดยแอปนี้นะคะ เส้นสีขาวคือเส้นหลักในการใช้งานค่ะ แล้วก็เลื่อนเส้นขาวไปอยู่ตรงจุดที่ต้องการนะคะ แล้วก็เลือกผลกระทบ แล้วก็เลือก Effect เอ ไอ ค่ะ ทีนี้ค่ะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันแรกเนี่ยที่ไนซ์จะเลือกนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ ลาย เมื่อกดจิ้มเข้าไปนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกสีที่เราต้องการได้ตรงนี้เลยค่ะ โดยไนซ์จะเลือกเป็นสีขาวนะคะ เสร็จแล้วก็จะกดติ๊กถูกค่ะ ทีนี้นะคะก็จะเกิดเป็นก้อนสีม่วงแบบนี้นะคะ เราสามารถลากตรงนี้ได้เลยนะ ว่าจะใส่เส้นขอบถึงตรงไหนค่ะ อ่ะ สมมติไนซ์ใส่ถึงตรงนี้ค่ะ ต่อมาค่ะไนซ์ก็จะมาเลื่อนเส้นสีขาวให้อยู่ตรงจุดที่ต้องการนะคะไนซ์จะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เมื่อเส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่ต้องการแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ เอ ไอ ต่อมานะคะไนซ์จะเลือกเป็นอันนี้ Double ค่ะ จริงๆมีหลายอันเลยนะคะ ลองไปเล่นดูว่าชอบอันไหน แต่บางอันก็จะติดโปรค่ะ แต่อันนี้ที่สอนไม่ติดโปรนะคะ ตอนนี้เลือกอยู่ที่ Double ค่ะ แล้วก็เลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ สมมตินะคะ ในเลือกเป็นเส้นขอบสีเหลืองนะคะ เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกค่ะ ทีนี้ค่ะไนก็จะลากตรงนี้ไปจนสุดเลยค่ะ ก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ เอ ไอ นี้นะคะ ไปจนสุดคลิปเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ กดติ๊กถูก เรามาลองกด play ดูค่ะ ก็จะได้เส้นขอบรอบตัวคนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มากดส่งออกนะคะ ตั้งค่าตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งออกเพื่อบันทึก เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำเส้นขอบรอบตัวคนค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครูไนซ์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ